ชาธิปไตยอะไรที่ผิดกันได้ให้อภัยกันได้ นะครับ เมื่อกระบวนการประชาธิปไตยที่แท้จริงถูกทำลายโดยอำนาจเผด็จการ พวกเราถือว่า ความขัดแย้งเพียงเล็กๆน้อยๆความเข้าใจผิดเพียงเล็กๆน้อยๆถ้าจะลืมมันบ้างก็ลืมกันไปก่อน เราจึงเริ่มต่อสู้กับรัฐบาลเผด็จการอีกครั้ง หลังจากที่ท่านทักษิณโดนปฏิวัติรัฐประหาร โดนล้มอำนาจ พี่น้องเสื้อแดงทั้งหลาย ที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้ พวกเรา ด้วยหัวใจรักประชาธิปไตย เรามีความแตกต่างกันบ้าง กับเสื้อเหลือง แต่เราไม่เคยแตกแยก สำหรับพื้นที่สุราษฎร์ ถึงแม้ว่ารูปแบบประชาธิปไตยที่เราไขว่คว้า มันอาจจะต่างกันบ้าง แต่เราถือว่าเราคือเลือดไทยด้วยกัน แต่ทางเลือก เมื่อเราต้องร่วมต่อสู้กับพี่น้องเสื้อแดง เพื่อประชาธิปไตยคนของเราบางส่วน จึงได้ร่วมต่อสู้เรียกร้องเพราะยึดมั่นอยู่เสมอว่าตราบใดที่พวกเรา เป็นผู้ฉันทานุมัติ ให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง โดยน้ำมือของพวกเราโดนทำลายโดยอำนาจเผด็จการ ผู้ที่จะต้องปกป้องคือพวกเรา กระบวนการของพวกเราได้ก่อกำเนิดขึ้น เราได้ร่วมเรียกร้องประชาธิปไตย กับนปช ต่อต้านเผด็จการ ในขณะที่ต้องอธิบายกับเพื่อนพ้องน้องพี่ ในพื้นที่ ท่านทั้งหลายครับ ไม่มีใครโง่ ไม่มีใครเป็นควาย ไม่มีใครฉลาด ด้วยความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน บางครั้งต่างสีกัน ต่างชี้หน้าด่าว่ากันว่าเป็นควาย นะครับ แต่ เมื่อเราเลือก เราก็เคารพความคิดเห็นที่ต่างกันได้ ขณะที่เราเริ่มเรียกร้อง ประชาธิปไตยต่อสู้กับพี่น้อง ร่วมกับพี่น้องเสื้อแดงทั้งประเทศ พวกเราเดินสายไปทั่ว พี่น้องเสื้อแดงทั้งหลายครับ แกนนำของท่านไปจากภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ก็จริง นะครับ แต่คนเหล่านี้ ไม่ได้ เป็นที่ยอมรับของพี่น้องคนใต้ทุกคนหรอกครับ คนเหล่านี้ บางคนฉวยโอกาสด้วยซ้ำไป จากการที่ท่านทั้งหลายไม่มีใครกล้าถือธงนำ วันนี้ เรากลับมาสู่ไร่นา หลังจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง กลับมาบริหารประเทศอีกครั้ง เราหวังอยู่ตลอดเวลาว่านโยบายเดิมที่เรารอคอย คงจะได้รับการหยิบยื่น ให้แก่คนยากคนจน ที่บาดเจ็บล้มตาย พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเสื้อแดงที่เคยอยู่ หน้าทำเนียบรัฐบาล อาจจะเคยเห็น กลุ่มของพวกเรา เคยเอาโลงศพ ไปตั้งอยู่ข้างทำเนียบรัฐบาล นั่นแหละครับ คือคนที่เรียกร้องที่ดินทำกินในภาคใต้ ตั้งแต่ยุคนายกทักษิณ พร้อมกับเรียกร้อง ระบบประชาธิปไตย แล้วโดนอำนาจอธรรมมันเข็นฆ่า ท่านทั้งหลายครับ ศพคนแล้วคนเล่า เหมือนกับพี่น้องเสื้อแดง ที่มาต่อสู้ยอมทอดร่างให้ได้สิ่งที่เขาหวัง เหมือนกับพี่น้องเสื้อเหลือง ที่ยอมสละชีวิต ด้วยความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นคิด เสมอว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมือง หลายคน ถ้า เสื้อเหลืองชนะแกนนำย่อมได้ดี หลายคนในขณะนี้ ได้ดีกับชัยชนะ ของเสื้อแดง พี่น้องครับ อุดมการณ์พิสูจน์ได้ เมื่อคนคนนั้นมีอำนาจ ญาติ พิสูจน์ได้ เมื่อเราประสบความทุกข์ยาก วันนี้ ได้เป็นที่ประจักษ์แจ้ง แล้วว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พวกเรา ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับฝ่ายประชาธิปไตยมาโดยตลอด คนใต้ส่วนใหญ่แยกแยะได้ ว่าพรรคไหน กำเนิดจากอำมาตย์ อิงเอียงข้างเผด็จการ ไม่ใช่แยกไม่ได้หรอกครับ พี่น้องทั้งประเทศครับ อย่าประณามหรือดูถูกเหยียดหยามเลย ว่าทำไม คนใต้ ถึงงมคงอยู่แต่กับพรรคประชาธิปัตย์ ท่านลองถามพรรคต่างๆ หรือพรรคเพื่อไทยของท่านดูสิครับ ถามตัวท่านเองบ้างสิครับ ว่าทำไมท่านถึงแพ้พรรคประชาธิปัตย์ นะครับอย่าถามแต่คนใต้ ตระกูลวิชัยดิษฐ์ สมัครสสกี่ครั้งแล้วครับ สามครั้งที่ผ่านมา แข่งกับตระกูลไหนครับ ตระกูลเทือกสุบรรณ นะครับ พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีทุกคนรู้ ถ้านับเครือญาติ ตระกูลวิชัยดิษฐ์มากกว่าเทือกสุบรรณครับ เราคือคนกลุ่มหนึ่ง ที่หาเสียงให้มาโดยตลอด สิ่งที่เราไปพบพื้นที่ พี่น้องวิเชดิตของท่านทั้งนั้นแหละครับ ชี้หน้าพวกเรา ว่าหาเสียงให้ทำไม มันไม่รู้จักพี่จักน้อง